สวัสดีครับ พบกับช่องป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อันนี้จะเป็นประมาณเสียงป้าวันนะครับ สวัสดีค่ะ พบกับช่องป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้จะมาเบิ่งป้านางอาบน้ำให้ลูกชายหมูอ้วน <laughs> อันนี้คือซับไตเติลของป้าวันนะครับ นี่มาส่องเด็กน้อยอาบน้ำ โอ้ย เด็กน้อย นี่ครับผม สวัสดีครับ พบช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม อันนี้เป็นช่องป้านางครับ ลุงเดียก็รับเป็นพิธีกร เป็นตากล้องให้อีกแล้ว ก็เลยโปรโมทช่องตัวเองไปนิด นี่จะเป็นช่องของแม่นางกับหมูอ้วน เขาทำงานกัน หรือเขาทำอะไรกัน เสียงโวยวายนะครับ แอบส่องครับ ที่ไหนได้ครับผม ป้านางจับหมูเล่นน้ำนะครับ ไปดูกันดีกว่า ถอยได้ โอ้ย เปิดตู้ปั๊บ เด็กน้อยมันจะออกครับ เด็กน้อยมันจะออก เข้าไปเร็ว ไปเร็ว ให้เหมือนน้องดีดี้บ้าง ไปเร็ว เขาเห็นน้ำแล้วเขากระโดดลงเลย ไปเร็ว ฮะ ไปเร็ว ไม่เอา ไม่ออก ไม่เที่ยว ค่อยเที่ยว อาบน้ำให้เสร็จก่อน หล่อๆ ก่อน ไปเร็ว อาบน้ำหอมๆ ก่อน แต่งตัวหล่อๆ นะ ไปเร็ว ไป นี่ครับ <laughs> แน่แน่ นี่ลูก ไปเร็ว ไป เข้าไป เร็ว <laughs> นี่ครับผม นี่ จับหมูอาบน้ำอีกแล้ว จับหมูอาบน้ำ ขอตัวช่วยครับ ขอตัวช่วย ขอตัวช่วย อาบน้ำไม่ต้องมา ไม่ช่วย ผมไม่ช่วยหรอก ไปเร็วอาบน้ำ วิ่งหาตัวช่วยอย่างเดียว โอ้ย จับสิ จับสิ แบบนี้มัน จับลงนู่นเลย ไม่ต้องหรอก โอ้ น้องขอตัวช่วย เนี่ย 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 แกเลย เลย ดู ดู ดูครับ ดู ดู
ช่วยเหรอ
เนี่ย ดู มาให้ลุงเดียช่วย ดู ไปเร็ว ไปอาบน้ำกับแม่ไป ไปเร็ว
มันเหม็นลูก มันเหม็น
<laughs> ไม่ช่วย อาบน้ำ <laughs> มองลุงเดียแบบอะไร แบบพ่อช่วยด้วย <laughs> ช่วยหนูด้วย ไปเร็วไปอาบน้ำไม่ดีไปแต่งตัวล่อๆไปอาบน้ำล้อมๆนะ ถูกล็อกไปแล้วครับเฮดล็อกเลย เรียบร้อย ดูนานนานนาน ทำหน้าทำตาก็ครับ
หายใจไม่ออกเลย
ไม่พอใจแม่ก็ ไม่พอใจไม่พอใจ
เงยหน้า
ขี้เกียจมากๆเลยกับอาบน้ำมัน แต่กับเตียวมันจอบ แต่เตียวมันเอาเลยตึงในตึงกัน เฮ็ดล็อกแล้ว <laughs> เรียบร้อย เห็นไหมครับ ตาเตียวนี่ตึงในตึงกันกับลุยบุก แต่ถ้าพออาบน้ำแล้วเนี่ยกับสภาพจะเป็นแบบนี้แหละ หมัดกัน ไม่เหมือนดีดีกับดีดีนี่ปล่อยง่ายจอบอาบน้ำแต่นี่จอบเล่นจอบเตียว เยอะๆเลยเยอะๆเลยก็ไม่ช่วยหรอกไม่ต้องออกไป ไปเร็ว ไป
ไม่เอามานี่
ดู <laughs> ตุลักตุเล ตุเลตุลัก
คือเล่น เล่นเยอะก็ เหม็น เหม็นเร็ว เล่นมีแต่เหงื่อ
วิ่งเล่นหอบเหนื่อยเหื่อออกแต่น้ำไม่อาบ ขี้เกียจน้ำ
แม่อาบให้ บิดน้ำก่อน
ลงถังเลยลงถังเลยแบบนี้เขาสะบัดเดี๋ยว
เฮ้ย
อย่าเข้าหูนะเอาเลย
ใช้ฝักบัว น้ำเยอะอยู่ น้ำเยอะ
ป่าบอกจะดูไม่ดีสักนิดผมนะ FC ลุงเดียโอ้ยแม่บอกเลยว่าสะบัดนะ ลุงเดียก็ไม่รู้จะใต้แบบไหนมันออกมาแบบสวยงามครับ <laughs> เพราะสภาพดูตุลักตุเลเหลือเกินครับ เห็นล็อกไว้แล้ว มู <laughs> ดูมู ดูสภาพดูหน้าตาก่อนครับ แบบเสียลม <laughs> เอ้ อะ ที่อาบดีๆไม่อาบเห็นไหมเพื่อน ที่ให้ดูใน TikTok เห็นไหมก็พอเห็นกะละมังใส่น้ำก็วิ่งกระโดดใส่เลยเห็นไหม ให้ดูอยู่เกือบทุกวันแต่ไม่จำอะ
จำแต่เลิกกิน
จำแต่เรื่องกินอย่างเดียว กับเสียงชาวบ้าน <laughs> แต่ใครโวยวายหรือว่าใครมีเสียงดังอะไรนี่เอาละสงสัยกับในโทรศัพท์ก็เหมือนกัน มองหา
เดี๋ยวนะยังไม่เสร็จนะเนี่ย ล้างน้ำสกปรกออกก่อน ล้างน้ำสกปรก
นะ แล้วเดี๋ยว จะปูอีกทีอ่ะ
ใช่
งั้นลงถังเลยเดี๋ยว งานนี้เล่นสระน้ำเลย ถ้าว่าตีละขั้นนี่เขาจะ สะบัด เนี่ย สองรอบครับ
ห้ามงอแง หรือว่าฝนตก ใครมาเจอรี่เหรอ
ไหน
หยุด
อ๋อ
อย่าให้เห็นเจอรี่
อ๋อพอดีเลยกับเชอรี่มาแล้วนะครับแต่ว่า FC ตามลุงเดียวว่าเชอรี่ไม่มาเนี่ยครับเพิ่งมานี่แหละครับ แต่เดี๋ยวกับผมอาบน้ำให้หมูก่อนครับ อาบน้ำเหี่ยหมูก่อน นี่ไม่รู้ให้ไปไหนกับต่างวันเพิ่งเห็นนี่แหละครับ จัดการเฮียหมูให้เสร็จก่อนครับ เปียกหมดเลย <laughs> ตั้งแม่ตั้งลูกตั้งลุงเดีย เรียบร้อย
ไป
อย่างกับตำสงครามอาบน้ำให้เฮียหมูครับ แล้วถึงไม่ แล้วไม่ใช่ตัวเล็กๆแล้วครับ FC นึกสภาพที่ว่าเราเอาตั้งแก๊สเราไปเปลี่ยนแล้วถึงการเอากล้องที่เขาเติมเต็มไปไหม นี่ทรงเดียวกันเลยครับ หนักแบบตั้งแก๊สเลย นาน
ก็คือ จะใช้ฝักบัวแหละ จะใช้ฝักบัว
อย่างกับทำสงครามครับ
ก็ไม่อยู่
โอ้ยดูครับ อ๋อ ก็เรียนจิ้งจกจิ้งจก
เฮ้ย
จิ้งจก ตัวนั้นกับ FC ป่าอาจจะไม่น่ามอง <laughs> อย่างกับทำสงครามกับเมียมู่ ใช่ เกาะให้ดีเกาะให้ดียืนให้ดียืนให้ดี
จับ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 ออก
ยืนให้ดี อย่าดิ้นดิน้อง
เดี๋ยวเปิด อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็เสร็จ มันก็เล่นแล้ว เดี๋ยวอย่านั่ง เดี๋ยวอย่านั่ง
ส่วนดีๆนะครับ ตอนไปอาบน้ำแล้วก็ลุงเดียมาถึงกันเนี่ยครับจัดการน้ำให้เสร็จกับปล่อยวิ่งไปเล่นกับเปียโดแล้วก็ให้กันไปนะกลับมานอนไปแล้วแต่อยู่กับ
เอาจับคอไป เนี่ยฝักบัวดีกว่าเนาะ
ฝักบัวมันจะดีกว่า ดูกับอย่างกับทำสงครามกับ ดูกับ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูกเดี๋ยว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 อีกนิดนึง
เอาแบบสดๆเรียวตามกันเลยครับ ไม่ต้องตามว่าวิดีโอออกภาพออกมาสวยไม่สวยนะครับ <laughs> ทุลักทุเล เอาแบบธรรมชาติกันเลยครับ ดู <laughs> เอาสะบัด เอาเข้าไป หมดแล้วกับป้านางเพิ่งอาบน้ำตะกี้นะครับลุงเดียบอกเลย
อีกนิดนึง
อ้าวยายก็จมน้ำเลยยายจมูกจมน้ำ อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวดูมันครับ เออนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พอ
ดูฉัน
ปิด เออ
สภาพฉัน
ไม่รู้ใครอาบใครกันแน่ครับ ดูสปา ไปออกมา
เช็ดปาก
ส่วนที่เหลือ ความเสียหายเดี๋ยวลุงเดียจะมาเคลียร์ทีหลัง
หมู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  หมูนี่ลูกนี่นี่หมู หมูเล่น
ไม่เอาแล้ว
หมูเล่น
ไม่เอาแล้วแม่ไป
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยิบไว้
ดู ตุลักตุเล ได้เรือ ดูปานา ได้เรือ
เหงื่อเข้าตา เหงื่อเข้าตาเลย
ดู
ไหม
ตุลักตุเลเหลือเกิน นี่ตาอาบคนเดียว เรียบร้อยไม่รู้ใครอาบใคร ดู
อุ้มให้หน่อย หนักมาก
เอาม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 าเอามามาเดี๋ยวอุ้มให้
เชอรี่ เชอรี่มาละ
ไปเลย ตุลักตุเล
อ้วน ว้าย ดูค่ะเจ็ดตัว ร้อนมาก ร้อนมากมาย อะไรยังไง ยังไงอาการ มึง
โอ้ย เอาครับทีนี้ก็เช็ดตัวครับผม
แห้งมันเกือบใจขาด
แผลเต็มตัวหมดเลย เป็นไงทีนี้เป็นไง อะเป็นไงทีนี้เป็นไง
ได้นะคะ
อะ เป็นไง เป็นไง ก็สบายตัวอะไรทีนี้นะจะโวยวายทำไมตอนอาบน้ำน่ะ หืม
เหม็น อาบไม่ได้หรอกเล่นเหงื่อเป็น ฟัดกันอ่ะเหงื่อเยอะ แล้วก็ขี้โดขี้ดินเลยนะ
ดูก็ เอา นะ
ทำไม
ถ้าแบบนี้ชอบครับผมแต่ถ้าพออาบน้ำแล้วนั่นนะครับยังกับทำสงครามครับ แต่ถ้าได้เล่นแบบนี้แล้วชอบ
ไหนเกาพุง
งาน
เกาพุงแล้ว เกาพุงเกาพุ
งาน พอเกาพุงแล้วสงบครับผมก็ชอบ
ง เกาพุงเกาพุงเกาพุงเกาพุ
นะ ฟินนาน
ง เกาพุงหมูเกาพุงหมู
ก็ชอบครับ นะ
เกาพุงหมู
ฟิน <laughs> แต่แบบนี้ยังชอบครับ แต่แบบนี้ก็เล่นได้มันไม่เบื่อ
เกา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  เกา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  เกาเกาเกา
มีแต่เรานี่ครับที่ว่าเบื่อ <laughs> ขี้เกียจยอกนานๆแต่ตายมู่ไม่มีเบื่อครับถ้าได้เล่นอยู่แบบนี้
แต่เขาไม่ดื้อนะ
ก็ไม่ดื้อหรอก
ดูจริงๆไม่ดื้อเท่าดีดี โอ้ดีดีนี่
โอ้ดี
อันนี้ดื้อมาก
แล้วตัวใหญ่
ดื้อคนละแบบ
ดีๆโอ้โหสุดยอดครับ ก็ยังเด็กเดียวให้เขาโตนี่น่าจะรู้เรื่องคิดว่า
น่าจะ
<laughs> น่าจะ คือนี่ลุงเดียรู้แล้วครับนึ่งก็ดีๆคือนึ่งก็ทุกเลี้ยงแบบปล่อยเลยครับคือว่าฟาร์มมันรัวเราก็จิตนะครับแล้วก็คือปล่อยเลยจะเล่นจะชนจะเตี๋ยวจะอะไรก็ไม่ว่าครับผม ถึงว่ามาเจอแบบนี้เราปล่อยก็ไม่ได้เพราะบ้านมันไม่มีรั้วรอบขอบชิดครับมันติดถนน ทำให้เขาดื้อไปเลยครับ
กลัวตอนจะวิ่งมาหาเราแล้วรถมาเนี่ยโอ้ย
ก็ไม่สนไงก็ไม่รู้จัก หมูก็เหมือนกันครับผม สายโจงอย่าให้หลุดนะครับถ้าหลุดแล้วหมายความว่า เหยียบ รอยยีเลยครับสัตว์ขึ้นถนนไม่มองเลยเหมือนกัน เนี่ยถ้าแบบนี้ชอบครับ FC ครับ นี่นั่น เล่นได้ อยู่ที่เรานี่ครับ ยอมเองเหนื่อยเอง
บุญรอดอาบยังไม่ได้
มันอาบน้ำไม่ได้บุญรอด หมอบอกอยู่ถ้าเอาผ้าเอาไอ้ทิชชู่เปียกอะเช็ดเหมือนที่เราเช็ดอะได้แต่อาบน้ำอาบไม่ได้ หมอบอกอยู่
อย่าเพิ่งอาบเลย เป่าไข่เป่าไข่ เป่าไข่เป่าไข่
ดูกับความซน จอบแต่แบบนี้ก็ถูกใจ ถูกใจกับผมแต่แบบนี้ไม่ต้องห่วงเลย
นอนดีๆแม่จะเป่าให้เร็วๆอย่าดื้อ บักเฮ็ดเฟืองนี่ เขาเอิ้นบักเฮ็ดเฟืองได้เนี่ย เขาเอิ้นบักเฮ็ดเฟืองอีกแล้วได้เนี่ยมีหลายชื่อแล้วได้เนี่ยฮู้บ่เนี่ย บักนาเฮียนบักถังแก๊ส
ทำท่าจะรับเลยครับฟินเลยฟินเลย
บักเฮ็ดเฟือง
เห็ดเฟือง
เขาเอิ้น
ฉายาไม่ก็ครับ
คือเฮ็ดเฟืองเขาอะ
ซี่ซี่ซี่ครับซี่เหมือนเห็ด เห็ดฟางกันนะครับ
เห็ดฟางดอกตุ้มๆบ่
เออมันจะออกสีขาวเหลืองๆขาวนวลๆออกเหลืองหน่อยๆ บายตัว
คือเราเนี่ยเปียกแล้ว
ง่วงเลย กรน อื้อเลยกรนเลย
หลับได้นะ ไม่น่าเชื่อ เล่นเล่นอยู่ก็หลับ
เล่นเล่นอยู่กับเครื่องนกเจ้ย อันมาดูอีกทีเอารับแล้วครับได้ยินเสียงกรนเลยนี่ก็เหมือนกันครับดู FC เออ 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 อืม อืม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม แต่อย่ากดข้ามโฆษณา
ดูคลิปย้อนหลังให้ป้านางด้วยนะคะ
อ่าฮะ ย้ำจังป้านางเนาะ กลับมาคลิปย้อนหลัง
ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ
ครับผม
ไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นการช่วยเรากับเด็ก
ๆ ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ใช่ไหม
เดี๋ยวลงคลิป มื้อแลงอีหล่าเล่นอยู่สุรินทร์ค่ะ
อ่าฮะ
จ้ะ เลิกก็คือสิเดินทางกลับนะคะ กลับเลยใกล้ๆ สุรินทร์ไม่ไกลอะค่ะ
100 กว่าโล
พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ